นะครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงครับผม หาเบิ้งครับ นี่ครับ วิถีอีสานครับผม นี่ครับ เขียดอีโม่ครับผม คักหลายครับผม วิถีอีสานพลัดถิ่นครับ หาอยู่หากินตามธรรมชาติครับผม หนุ่มอีสานสวัสดีครับผม ครับผม ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเช่นเคยครับผม กับหนุ่มอีสานครับผม สวัสดีพ่อแม่อ้ายน้องที่ฮักแพงทุกๆ ท่านครับผม ผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม
ดูเดี๋ยวก็ซ่อนจิ้งหรีด
หาอยู่หากินตามธรรมชาติคือเก่าครับผม มื้อนี้ล่อแมงซอนครับพี่น้อง ในทีมงานหนุ่มอีสานครับผม
อันนี้ฮ้อนอีสาน ฮ้อนอีสานนี่
ฮ้อน ฮ้อนครับ ฮ้อนอีสานครับ แบบนี้ครับ ข้างในก็ขาดบ่ได้ครับ ลำโพงครับ บลูทูธ ไทยประดิษฐ์ครับผม วิถีอีสานครับ คนอีสานหาอยู่หากินตามธรรมชาติครับ ย่างเงี่ยงหาไปแล้วครับ นี่จิ้งหรีดครับผม ถ่ายเบิ่งใกล้ๆ ครับ ซูมเบิ่งใกล้ๆ เลยครับ นิ่งๆ เชื่องๆ ครับ ปานเลี้ยงไว้ครับ จิ้งหรีด บ่ดีด บ่ฟง บ่ตอดครับ โดยหนุ่มอีสานครับ ขี้นายตัวงามๆ กำลังออกปีกครับ กำลังดีด กำลังสนครับ โอ้ย นี่เด้พี่น้องเอ้ย ไปจะไดมาจะไดเนาะ ให้จะมาดุดมาสนอยู่หม่องนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย เอาซ่อนเขาเดียบเขายำครับ เอาซ่อน นี่ครับ แมงจีซอนครับ พ่อแม่อ้ายน้องที่ฮักแพง หนุ่มอีสานเด้อครับ นอนนิ่ง ปานถืกเหยียบเลยเนาะ ซูมถ่ายเบิ่งใกล้ๆ อย่างชัดอย่างอันนี้ครับ เพิ่งแต่มาเปิดดอกครับนี่ นะครับ พ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงครับผม หาเบิ่งครับ นี่ครับ วิถีอีสานครับผม นี่ครับ เขียดอีโม่ครับผม คักหลายครับผม วิถีอีสานพลัดถิ่นครับ หาอยู่หากินตามธรรมชาติครับผม
คนนี้คือจังได๋ว่าแน่ดีเนาะ